สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ สถานศึกษาธรรมชาตินะฮะป่าชายเลนที่พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัด rayong นะครับ นี่ตรงนี้นะเป็นสถานที่ชมระบบนิเวศแห่งใหม่ของ rayong เลยนะครับเขาเพิ่งจัดสร้างเป็นสะพานเดินเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆนะครับมีด้วยกันประมาณ สี่ห้า เฟสเนี่ยอันนี้ก็ประมาณเสร็จไปแล้วประมาณสองเฟสนะครับซึ่งเป็นสถานที่เนี่ยท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาว rayong เลยพื้นที่ตรงนี้นะก็เป็นป่าชายเลนนะครับอุดมสมบูรณ์มากๆเลยมีพื้นที่ประมาณสามร้อยกว่าไร่นะครับเพื่อนๆโอ้โหมีความแบบอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นปอดแห่งใหม่ของชาว rayong เลยนะฮะ rayong ไม่ได้มีดีเฉพาะแค่แหล่งอุตสาหกรรมนะครับธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ความสดสดชื่นสดใสเนี่ยมีให้เพื่อนๆได้ มาท่องเที่ยวกันอย่างมากมายเลยผมขออนุญาตสูดโอโซนให้เต็มปอดก่อนนะครับ สดชื่นมากๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับนะครับ
สำหรับสะพานเดินชมป่าชายเลนเนี่ยนะครับก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่ถือว่าเป็นปอดแห่งใหญ่ใจกลางเมือง rayong เลยล่ะครับ สำหรับสะพานเนี่ยก็มีความยาวประมาณเจ็ดร้อยกว่าเมตรแหละ มีศาลาประมาณสิบสองศาลานะครับตามโครงการอัญมณีหนึ่งเดียวใน rayong ซึ่งก็มีประมาณ สี่ห้า เฟสนะครับตอนนี้ก็ดำเนินการไปประมาณเฟสหนึ่งเฟสสองก็เรียบร้อยไปแล้วนะสำหรับประโยชน์ของป่าชายเลนนะครับนอกจากประโยชน์ของไม้ชายเลนเนี่ยเป็นประเภทปลูกง่ายโตเร็วนะฮะเอามาทำเป็นไม้ฟืนก็ได้มาทำเป็นแพปลาหรืออุปกรณ์ประมงทำเป็นไม้เสาเข็มก็ได้นะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยป่าชายเลนเนี่ยยังเป็นแหล่งทำมาหากินจับสัตว์น้ำนานาชนิดนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยป่าชายเลนยังทำหน้าที่เหมือนเขื่อนป้องกันคลื่นลมจากทะเลนะครับลดความรุนแรงของคลื่น และยังคัดกรองสิ่งปฏิกูลหรือว่าคราบน้ำมันจากเครื่องยนต์เรืออีกนะฮะเห็นไหมฮะป่าชายเลนเขามีคุณประโยชน์อเนกอนันต์เลยทีเดียว
คุณสะพานมันโยกได้ด้วยเดินไปแกว่งไป <laughs> บรรยากาศขนาดนี้นะฮะมันทำให้ผมคิดถึงตอนไปต่างประเทศเลยทีเดียวแหละเพื่อนๆความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะฮะ
Put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. I know More hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
นี่ เพื่อนๆฟังเสียงจักจั่นเลไลกันนะครับว่า ธรรมชาติสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆ
Beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ผ่านมาจังหวัด rayong นะครับสามารถที่จะมาท่องเที่ยวนะครับที่บริเวณเจดีย์กลางน้ำนะครับแล้วก็เป็นสะพานชมธรรมชาติได้ทุกวันนะครับก็เปิด ทุกวันเลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่มาถ่ายรูปนะก็จะได้วิวสวยๆแบบผมนี้แหละนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ